ธนาคารกรุงศรีมานำเสนอก่อนนะครับเพราะว่าไม่ต้องเดินทางนะครับสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการที่ไม่สามารถเดินทางมาได้ด้วยตนเองและกลุ่มผู้ที่ไม่สะดวกเดินทางมาเปิดบัญชีนะครับกับธนาคารกรุงศรีเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับก็ต้องสวัสดีพี่พระนมด้วยนะครับพี่โยเกิร์ตด้วยนะครับมาแล้วนะครับมาอัปเดตข่าวสารความรู้กันนะครับรับอาหารสมองกันไปนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวิธีการเปิดบัญชีออนไลน์ของธนาคารกรุงศรีเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ พี่โยเกิร์ตบอกว่าออมสินใช่ไหมออมสิน จะต้องเดินทางไปที่สาขานะครับเดินทางไปเพื่อทำการยืนยันตัวตนนะครับสำหรับธนาคารออมสินนะครับพี่โยเกิร์ตเนาะนะครับไม่มีในรูปแบบออนไลน์ที่เป็น 100% นะครับมีแอปแล้วก็จริงนะแต่ว่าเราจะต้องไปยืนยันตัวตนที่สาขานะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะใช้ออมสินจริงๆ นะครับก็เลือกสาขาที่อยู่ใกล้บ้านท่านนะครับ ก็ต้องไปที่ธนาคารนะครับสำหรับออมสินเนาะนะครับเดี๋ยวผม แชร์หน้าจอสำหรับการนำเสนอในเรื่องของการเปิดบัญชีออนไลน์ของธนาคารกรุงศรีนะครับเดี๋ยวขอนำเสนอหน้าจอนะครับ มาแล้วครับสำหรับของธนาคารกรุงศรีนะครับในการเปิดบัญชีเนาะนะครับท่านจะต้องโหลดแอปพลิเคชันเอาไว้ในเครื่องโทรศัพท์มือถือก่อนก็คือ แอป KMA นะครับแอป KMA จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็เลือกไปที่เปิดบัญชีออมทรัพย์มีแต่ได้แบบออนไลน์นะครับก็จะมี เมนูให้เลือกเนาะแล้วก็เมื่อเลือกเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้ใส่รหัสผ่าน ใส่เบอร์มือถือนะครับให้ใส่เบอร์มือถือเข้าไปนะครับเนี่ยเลือกเปิดบัญชีนะครับ เลือกตรงสมัครนี่แหละนะครับตรงสมัครเนี่ย e-saving ตรงเนี้ยนะครับเปิดบัญชีก็สมัครเข้าไปนะครับแล้วก็ หน้าถัดไปเนี่ยแอปพลิเคชันก็จะให้ใส่เบอร์โทรแล้วเขาจะส่งรหัส มาให้6ตัวนะครับแล้วท่านก็กรอกลงไปนะครับเมื่อกรอกรหัสผ่านเสร็จเราก็ไปขั้นที่3นะครับขั้นที่3ก็คือขั้นตอนการถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับกรอกแบบฟอร์มนะครับแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองก็เสร็จแล้วมี4ขั้นตอนเท่านั้นง่ายๆนะครับ สิ่งสำคัญก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเมื่อเราดูแบบนี้แล้วเราก็กดที่ปุ่มถัดไปสีเหลืองด้านล่างนี้นะครับ กดเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนนะครับถ่ายเข้าไปนะครับให้ตรงตามรูปแบบนี้เลยนะครับถ่ายแบบแนวนอนนะครับ เมื่อถ่ายบัตรประชาชนแล้วข้อมูลบัตรเนี่ยจะเด้งขึ้นมาที่หน้านี้นะครับเมื่อขึ้นมาที่หน้านี้ส่วนใดที่ยังไม่มีข้อมูลนะครับเช่นชื่อนะครับนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ท่านก็กรอกเข้าไปให้ครบนะครับเมื่อกรอกครบแล้วจะมีปุ่มสีเหลืองขึ้นมาถัดไปนะครับปุ่มถัดไปท่านก็กดปุ่มถัดไป ขั้นตอนที่6นะครับก็จะเป็นการเลือกช่องยืนยันตัวตนท่านจะยืนยันตัวตนด้วยอะไรนะครับให้เลือกยืนยันตัวตนด้วย NDID นะครับยืนยันตัวตนผ่านแอปนี้เลยแต่ถ้าเลือกยืนยันตัวตนอันข้างบนเนี่ยท่านจะต้องไปที่เซเว่นหรือว่าท่านจะต้องไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารอีกนะตรงนี้นะครับให้เลือกยืนยันตัวตนแบบ NDID นะยืนยันตัวตนผ่านแอปเลยนะครับ ก็จะพามาหน้านี้ครับยืนยันตัวตนปุ๊บแล้วก็กดยืนยันตัวตนเนาะกดปุ่มยืนยันตัวตนตรงนี้เขาจะให้QR code มานะครับแล้วเราทำการบันทึก QR code เนี่ยเก็บเอาไว้เนาะเก็บเอาไว้ในมือถือนะจะแคปเอาไว้ก็ได้นะครับแคปเก็บไว้ในมือถือทีนี้ ขั้นตอนที่9ก็จะเป็นในเรื่องของการยืนยันตัวตนนะครับ เนี่ยก็จะเอาตัว QR code เนี่ยไปยืนยันตัวตนนะครับยืนยันตัวตนผ่านหน้าแอปนี้ได้เลยนะแล้วก็เลือกสแกนนะครับเลือกสแกน QR code ปุ๊บนะ สแกนเสร็จเรียบร้อยอ่ะเขาก็จะมีให้กรอกรหัสไปรษณีย์อะไรต่างๆนะแล้วก็ดูข้อมูลอีกทีนึงนะครับเสร็จแล้วนะครับท่านก็เช็คข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับเช็คข้อมูล ว่าตรงไหมถูกไหมแล้วกดยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ เปิดบัญชีเรียบร้อยนะครับก็จะมีบัญชีขึ้นมาเนี่ย <coughs> แล้วพอเข้าไปที่แอปอีกครั้งหนึ่งเขาจะมียืนยันข้อความขึ้นมาว่าทำการยืนยันตัวตนเสร็จแล้วเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีเลขบัญชีขึ้นมานะครับขั้นสุดท้ายเมื่อก่อนที่จะเข้าแอปนะเขาจะให้ถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเอง คล้ายๆกับการยืนยันตัวตน การรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยนะครับจะเป็นการถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเอง1ครั้งแล้วก็ แอปก็จะเด้งขึ้นมาว่าเปิดบัญชีสำเร็จแล้วนะครับเปิดบัญชีสำเร็จแล้วก็จะสามารถใช้บัญชีเนี้ยนะครับโอน ฝากถอนโอนจ่ายได้ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆสำหรับการเปิดบัญชีออนไลน์นะครับ ของธนาคารกรุงศรีเนาะนะครับของธนาคารกรุงศรีนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับทำได้ด้วยตนเองไม่ยากนะครับสำหรับพี่น้องที่ ไม่สะดวกนะครับเดินทางมาเปิดบัญชีที่ธนาคารนะครับสำหรับธนาคารกรุงศรีเดี๋ยวสำหรับเรื่องนี้ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถทิ้งนะครับคำถามเอาไว้ได้นะครับสำหรับเรื่องของการเปิดบัญชีธนาคารด้วยธนาคารกรุงศรีผ่านแอปพลิเคชัน KMA เนาะครับ